มาสุงคานพี่นหันยามเดียวก็ที่เป็นโคคามน้ําติงวิงลังคือที่ในเฮาขาวห้อว่าตาสบติงค่ะเอ่อมือเลังอจุยาซึ่งบ้านเขาก็แล้วกวนของเขานั่นมาดอกเสาตาดเฮ็ดโคคามตาสบติงดีเมื่อว่าหมายวันที่27เดปี2023 วุกออยสิทีดมาถึงผังคงไล่ป้อแค่พังวิดีโอส่งมาปันติรายการหาเฮียงการยานมืองพี่ดอค่าป่อเลฮู้หันว่าวันดังนาได้เฮาติไล่ขี่รถขี่กาข้ามโคตาซบติงวิงลางคือตาไดมือดังหูมืองสิได้เอาไว้กบไหนติเว่าเป็นองอันอาจุยะลาดเยเฮ็ดเฮ็ดเยวลาด ย้ากเฮ็ดเหมือนดังพี่น้องเฮาค่าตึกหันอยู่ยามเดียวในการดีเฮ็ดที่ไๆอยู่ที่รายการก่อว่นว่าเป็นตั้งสื่อตั้งรัฐตาดิตัดแม่ห้องสอนหูมึงตาสุบติงวิงลังคือป่อมือตังมึงนายนําจางปางลงซื้อในซื่อเสียข้านมงไดนอกทั้งหลายอันใที่เรียกว่าเป็นข่าวลีปุนดแห่งการยานมึงปุนดาพี่น้องเจ้าคือมงันรอย แสงเสียนในอตุยาละวา่า2ปีถึง3ปีในให้มันเย้าอย่าขีขา้ขาให้มันเย้าโตลหลีงามได้จังได้คัดเฮ็ดกว่ากอบไหนอันเตเงามองอันเตอําคืนนั้นก็ได้เป็นดังแม่สายตาขี้เล็กูค่าําเพราะว่าแม่ห้องสอนสิได้ปอกมือีอูปทั้งหลายเสียนในมันซื่อเสียดไว้ ปอก้าเมยขายหมอกใหม่ลังคือเมืองไตประหงปอดกลางปางหลงมานาลังจันถึงมาหูมึงเส้นใดก่อต้อต่างกุ่นก้าตั้งขายเลียนคำดีในขันขันไพไพเฮาตีอ่าไรไม่ใจว่าตต้งส่งดีหยาบห้าคูสงดีเขียมห้าอาวาได้เป็นคูคคำตาซบติงวิงลังคือเยากอเสียนตาสายตางอาจุอยากเขาตีปากปันเฮมันกว้างเยากอดดีเขียายปันเฮมันคึก ปุนดาโตดังกุนเข้าเมืองมานเมืองไทยตาดาโตอรีเมืองไทยอันใหนก็ตึกเฮ็ดอยู่ตาสบติงผังคงกำเหลียวปีดองหูปัญญาดังหลายผู้จะรายการข่าวหันเย่วก็ยังมีดังซื้อจ้ะมันอ่ำเจ้ามานกุยไตก็ติเลยใจ้พอนีปาที่หนเอาไว้เวก,กาไต้ฮค่าสาเเดียวตีดังตีหนจึงหือลองนั่นกุยลายไหน พราะว่าหมตึดจันหนุงเต้าข้าวตังข้าวยำเยาก็หาไปบางมีเอาดีอยู่ไว้ตะดีกะตะดีขายหางเฮียนชื่อในก็นั่นก็ดีกว่าไรไกลเพราะว่าเป็นหนักธุรกิจเมื่อนังเมืองไทยเขาว่าข่าวลีปีนอหูปัีทั้งหลายตสติงวิงลงคือเขามีโขขาหมืนยว เมื่อนดังในเฮาคาไล่คำตาก็จมบ่จมไล่คำตาสางกจมปีจ้กวยกะอันจมคึกตอนนั้นแด่ติไล่คำขุดตาสุติงวิงลังคือลูกเมืองใตดาดิมือเราโหมงแม่ห้องสอนนี่อได้เป็นศักิรีฐานอันหนึ่งให้พี่น้องเฮาาไล่หันว่า ลายการเสียบป้ายหลอยจ้างเมืองยายลาดเยา่ามีศักดิ์ศรีลักฐานลาดเย่าเปลี่นรงที่วันแางนั่นมันใจก็ยามาสร้างสับเลี้ยงนี้ก็หนึ่งว่าทีเฮิเดอุนคุยกาพี่น้อง์เขาก็เลยหันเออนาาาย,นย,ย่าใยญ่ขี่ขี่สวยงามอะไ้สรรพว่าผัางค้งค่ะได้เปลี่ยนตาสุบติง้งกันวมานั้วที่เป็นดีในพี่นอาา้องทั้งหลายนาฮื้อข้าวโพดนั่นอย่าอยากกินใจอหมอกกะฮือละ่ะพี่นอาาา้อร์เขาดยเลยตั้งกาเอออะไรค่ะ อขี่เื่อมากมาามาามก,าก็สีเลี่ยมคางพอคางยกกาก็สัมก่าอะไรเห็ดสังหาี่มันเป็นชายค่ะมันจะอันเปื่อป้าองอางจริงนั้นชายเนี่ยมันก็กว่าอะไรอยู่ติ๊เหมือนแบบิิดอกขอานอันไหนสีเลยว่าตั้งเรือม,มามับปุ่นด่าเมืองใจกันเนาะอ่าพี่ดอกขาก็ดียามอ่ออันนี้น้ำคงฮะ่ะเรนน้ำติงอันลูกดังเวียงลางคือสีได้ลี่ยมไขวกันให้พี่ดอขานสรรพว่าจอม วันดังนาเฮาคาดาอะไรคำขวรอาจุยาในบิดโอเขาไมา่ให้สางห่างปองปันก่อนนั่นแหละให้หมอเอาตีอยู่ไว้ให้หมอห่างเฮียนไว้ให้หมอตูด,ดันไว้ในครั้งสามปีนั้นปอเปินผุยมาเสียนดาสายดังคึกเข้มคูก,ก็คึกกาก้นำป้อเปินจึงได้กวนดีกะดีขายดีเลียนดังไั้นนำไว้ดังน,นั้น เพราะว่าหมอเจนจาหมอวุ่นเลยกูก็กงมุ่งหันไปยอยู่เขียนสังแล้มันเตียวขนาดยังเดียวนะยยว,วันดังในีที่ในเป็นจิ๋วหาปีนองอะไรเข้าเลขี่คื้อคามน้ำคงตาสบติงคามอยู่ก็วุ่นอยู่ใจห้ามใจสรางจีงว่าเป็นจหือ้อมาปนไหนจ้องตูเกา่าข่าตีลุยป่วนให้เอนีงหลายๆก็อดตีหลักวุนนะ่นแน้วเจอสิงนั้นเอาไว้ ขี่เฮือเลือกเสล่ขามน้ำคงเมื่อหลายปีเมือม่อวนมานั่นก็ติเลยว่าเฮือเลือกหลังหลังมาเนี่ก็ติเลยว่าหลายหลายลำตัวกันก็เป็นเฮือตัวหลังหลังมาเนี่นก็เอากาคขามไรก็หันเหมือนกันปีน้องหูปัญญาทั้งหลายอันนัเสียนตั้งสภาวะโหเมืองตาสบติงตาเดลูกดาวเมืองไทยสีมือดังเวงลังคือกอ็อลยรแบบข่าวนี้ปีน้องเข้าค่ะ ไมยวันก็ลงปันทึกอย่างนีงามะพีาาา่ๆค่ะวยกันให้หันให้ฟู้ว่ายามเดียว,นนาวาาเนี่ยน้องๆมงได้เหาค่ะเีมีโค่มอบอกไปว่ามีมาเทีงยวเนาะอันไหนก็เป็นเอ่ออันไหนก็ถ่ายไว้หลายปอกหลายกลมฮะเอ่อกวยกาอันดีตื๊ดดอกอันเดียวรถเอ,อ่อแม่คู่สิ่งอะคูดอยู่มือไกันได้เป็นวิดีโอมือวากวยอันเอากาคคำเลยเด้ เอาสพาวะสิไดร,รมาต่างนี้่ิดองเข้าคาเฮเลหันว่าปินตาเนอ่ะตีเนยดาสบติงอันลูกดังวิงลังคือมาดังเอ่อจะลองสิลัยขอถึงมาผังโค้งนั่นกาป่วนมาเขาเลียนเจือหือกาป่วนมานั่นก้าเาขาคำจือหือกาป่วนมานั่นเขาตีไรามกว่าผักปุ้นภายในคิดหือเออ่านป่วนมากะเมื่อเลี้ยวก็ตึกตึกเฮ็ดในอยู่ค่ะ ย้อนว่นาโคมันไปเย่าเรืะนะอ่องขนาดพี่น้องบันเทิงรังหลายเอออันนี้ก็บาได้เป็นวิดีโอกับว่าวิดีโอใหม่ฮะแคบห่างกันเป็นสภาวะพังโค้งฮ่าเอามาสร้างรังเอามาต่อแต่ใครในพี่น้องเฮาคาฮาเลยหันว่าเมืองใจอาจุยยาเขาตีขึงการบันขันขันไพไพแสงกับเลยลองโคคำตาสุพติงมีดอหันเนี่ย เออโดนตัวไนีรฮะอันไหนเป่อมือวาไว้ค่ะนะอวันที่เช้าเจ็ดหรือธนเปียดเนี่ยอันนี้มือวาไว้ค่ะนะเพราะว่ามันเย่ยอย่าขี่ฉลีงามก็เฮาฮาพี่น้องวันดังนา้าอ้อนกันเจิดเส้นตังเนีอปอกมือในเมืองไทยพอไตหนังกันเอากันตายยื้อกันเขาก็เรียนค,ค้คมควนี่ยเข้าเมืองไทยนี่ก็ยังไงเพราะว่าเมืองไทยก็ดีนะ เขียนที่นั้นมวยมัวดาในก็เฮาก็ลูกเมืองไทยเรียนเมืองเมืองไทยก็ข้ามโคดีในกําือพี่น้องทั้งหลายเออข่าวีุนดาเฮาหาแห่งการยานมึงสู่ข่าวเมืองไทยตรงดักพี่น้องใต้เอาไว้